สวัสดีครับ พบกับเรา M2K นะครับผม เรามี TOYOTA สปอร์ต ไรเดอร์ มานำเสนอนะครับ สปอร์ต ไรเดอร์ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่อง ห้า แอล ครับ แม็กยางสวยๆครับ พร้อมใช้งานเลย พร้อมลุยครับ คันนี้ แม็กไลเนอร์มีพร้อมครับ ยางสำรองมีพร้อมครับ สีสวยๆนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานครับ ดูภายใน เบาะสีแดงนะครับ หุ้มมาใหม่ สปอร์ตไรเดอร์ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้ ราคาสปอร์ตไรเดอร์พร้อมใช้งานคันนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับผม เข้ามาดูรถได้ที่ ตลิ่งชัน ซอยสวนผัก ยี่สิบเจ็ด นะครับ สวัสดีครับ